มานี่เลยครับโอ้มีความลับหน้าเด็กตลอดกาลมาบอก
สวัสดีค่ะน้องมาริโอมาแจ้งโปรโมชั่นหน่อยค่ะว่าตอนนี้ Dr.JiLL ขวดละเท่าไหร่คะ
นี่เลยครับ Dr.Jill ที่ผมใช้มาตลอดนะครับริ้วรอยก็ตื้นขึ้นนะครับ ผิวใสนะครับ ผิวหน้านี่ก็ชุ่มชื้นด้วยครับโอ้บอกเลยครับว่าใช้ดีจริง จัดให้เลยครับตอนนี้โปรสองขวด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทจากปกตินะครับ ห้าพัน กว่าบาทครับ ถ้าใครซื้อไปลองใช้แล้วนะครับอย่าลืมมาแชร์
สำหรับโปรโมชั่นนะคะลูกค้าโอนจองมาแล้วนี่ค่ะ ตุ๊กตาหุ่นมือทั้งนั้นเลย
สั่งเลยหรือว่าสั่งตัวขวด
เพราะว่ามูลค่าเกือบเก้าร้อยบาทที่เบนทำโปรโมชั่นให้นะคะ
คอลลาเจนจะลดลง
สิ่งสำคัญ Dr.JiLL เป็น Dr.JiLL ของแท้เป็นเซรั่มคุณหมอแล้วก็เป็นสูตรใหม่นะคะ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเมื่ออายุสามสิบปีขึ้นไปปกติแล้วคอลลาเจนจะสร้างมากขึ้นในวัยเด็กพออายุเริ่มมากขึ้นจะเริ่มสร้างลดลงทำให้ผิวอ่อนแอขาดความกระชับผิวแก่ง่ายเกิดริ้วรอยก่อนวัยมีการวิจัยนวัตกรรมคอลลาเจนจากพืชมาอยู่ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอย่างเช่นตัว
คนที่มีปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำ นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญไม่ระคายเคืองผิวใช้ได้ทุกสภาพผิวด้วย
Colofac Remastered จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เป็นอย่างดี ผิวก็จะดูนุ่มฟูกระชับทดแทนคอลลาเจนที่ขาดหายไปนั่นเองครับ
ผิวแห้งผิวมันผิวผสมผิวแพ้ง่ายผิวติดสารสเตียรอยด์ก็สามารถใช้ได้ใช้ได้ทั้งเช้าก่อนนอนนะคะ สิ่งสำคัญโปรโมชั่นพิเศษก็คือปกติที่เบนจัดโปรอะค่ะ Dr.JiLL ลด หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว หนึ่ง ขวด เก้าร้อยเก้าสิบ ลูกค้าถ้าต้องการขวดเดียวก็สามารถสั่งได้ สอง ขวดเป็นโปรนะคะ ปกติที่ลดแล้วอะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมคะ จะเป็นโปร สอง ขวด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทจะส่งฟรี แต่โปรพิเศษเฉพาะรอบสุดท้ายนะคะ ที่เบนมีของแถมเพิ่มคือ Dr.JiLL Advanced Serum สอง ขวดที่เป็นโปร หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทใช่ไหมคะ เพียงลูกค้าเพิ่มเงินอีกแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ลูกค้าได้กันแดดจิวซันมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทไปใช้เท่ากับเซตนี้ Dr.JiLL Advanced Serum สอง บวกกันแดด หนึ่ง แล้วก็เป็นโปรลดเพิ่มอีกในราคา สองพันหนึ่งร้อย จัดส่งฟรี แล้วก็ได้ตุ๊กตาลิขสิทธิ์แท้ฟรีอีกหนึ่งตัวนะคะ คุ้มมากโปรนี้เพราะแล้วก็ราคาประหยัดด้วย และลูกค้าที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำเย็นเน้นชับโดยเฉพาะนะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่น Dr.JiLL Advanced Serum สอง บวก Dr.JiLL Anti Melasma หนึ่ง
ค่ะสำหรับ Doctor Jill Advanced Serum ได้รางวัล Vogue Beauty Award สองพันยี่สิบสามนี่เลยเซรั่มตัวนี้อย่างที่แอร์ได้บอกไปแล้วตัวนี้เนี่ยอยู่มาเก้าปีแล้วเธอ
บวก กันแดดหนึ่ง นะคะ แล้วก็โปรลดเพิ่มด้วยอยู่ที่เพียงสองพันห้าร้อยบาทจะส่งฟรีแล้วก็ได้ตุ๊กตาลิขสิทธิ์แท้เพิ่มไปอีกนะคะ
ถ้าไม่เด็ดถ้าไม่ปังจริงๆ
และโปรที่สามที่ร่วมรายการก็คือ
ไม่อยู่มานานขนาดนี้นะคะและที่สำคัญนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาใช้สารสกัดจากสามรางวัลระดับโลกเลยทีเดียวค่ะตัวเดียวจบครบทุกปัญหาเลยค่ะ
Dr.JiLL Advanced Serum สามขวดแล้วก็ลดเพิ่มอีกจัดโปรอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทจะส่งฟรี แล้วก็แถมตุ๊กตาลิขสิทธิ์แท้ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานลูกค้ามีโอนจองไปแล้วนะคะ เป็นเริ่มรวมยอดวันนี้แล้วก็ของบริษัท UNC ด้วย
ใครที่ยังไม่เคยใช้ต้องใช้แล้วนะ
ตัว Dr.JiLL Anti Melasma เป็นสารออร์แกนิกด้วยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยผ่านอย.เน้นทาฝ้ากระจุดดำก็คือลูกค้าใช้ Dr.JiLL Advanced Serum ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย Dr.JiLL Anti Melasma แล้วก็ปิดที่กันแดดนะคะ แล้วกลางคืนก็ทา Dr.JiLL Advanced Serum แล้วก็ทา Dr.JiLL Anti Melasma ร่วมด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
Doctor Jill Advanced Serum เพิ่มความ Advanced อีกขั้นหนึ่งของการบำรุงผิวเพิ่มสารสกัดอีกสามชนิดที่มีรางวัลการันตีจากเวทีระดับโลกรับรองจาก
ก็แนะนำโปรนี้นะ เพราะว่าจัดโปรแค่เพียง สองพันห้าร้อยบาทเซตพวกนี้จะเป็นเซตใช้ได้สองเดือนนะคะ
บี เอสบี Innovation Award
แต่ถ้าลูกค้า
ดูแลผิวของเราครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นปัญหา
ที่ต้องการ ตัว Dr.JiLL Anti Melasma อย่างเดียวก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ
เรื่องความชุ่มชื้นผิวกระจ่างใสนะคะรวมถึงริ้วรอยต่างๆจะแลดูดีขึ้นด้วยขวดนี้เลยค่ะคือล้างหน้าสะอาดแล้วเนี่ย
ก็ขนาดสิบห้า มิลลิลิตรจัดโปรอยู่ที่สามกล่อง เก้าร้อยเก้าสิบบาทจะส่งฟรีนะคะ
ก็คือต้องบำรุงด้วยเซรั่มนี้
ก็คือทา ตรงที่ลูกค้ามีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวหรือว่าตรงที่ผิวไม่สม่ำเสมอนะคะ
ทาไปเลยเพื่อความชุ่มชื้นเพื่อความฟื้นฟูของผิว
แต่ถ้าชอบ Doctor Jill Advanced Serum อยู่แล้วตัวเดียว แล้วก็ผิวหน้าไม่มีปัญหาอะไรมาก ก็ใช้อย่างเดียวได้ก็เป็นโปร สาม ขวด
หน้าฉ่ำวาว
สองพันเก้าร้อย บาทจะส่งฟรี แล้วก็มีของแถมที่เบนแจ้งนะคะ ก็แนะนำว่าต้องการโปรโมชั่นที่ลดพิเศษอย่างเดียวก็ Doctor Jill Advanced หนึ่ง ขวด เก้าร้อยเก้าสิบ ก็คุ้มนะคะ หรือต้องการคู่กับตัว Anti Melasma ก็ Doctor Jill หนึ่ง Doctor Jill Anti Melasma หนึ่ง จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะคะ ส่วนลูกค้าประจำที่เคยสั่งสินค้าไปแล้วยังไม่หมดก็สามารถดูในคลิปนี้นะคะ เพราะเบนแถมให้เป็นพิเศษสมนาคุณให้กับลูกค้า เพราะว่าบางท่าน อยู่ในช่วงวันเกิดเบนพอดี หรือว่าเพิ่งถึงวันเกิดหรือว่ากำลังถึงวันเกิดก่อนหน้านี้ก็ได้เป็นของขวัญไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เบนจัดรายการจะเป็น UNC Calcium Plus นะคะ เป็นเซตสองเดือนบวกกับ UNC Pro Joy อย่างละสองกระปุกนะคะ แล้วก็จะแถมเบต้าจินคอดี้สองกล่องนะคะ อันนี้โปรพิเศษเหมือนกัน เซตสองเดือนอยู่ที่เพียง สามพัน บาทจะส่งฟรี แล้วก็แถมตุ๊กตาลิขสิทธิ์แท้ด้วย สินค้าทุกตัวปลอดภัยผ่านอย.มีลิขสิทธิ์จะแจ้งนะคะ แล้วก็เป็นสารสกัดธรรมชาติด้วย ไม่มีสารตกค้างในร่างกาย ป้องกันสภาวะกระดูกพรุนแล้วก็เสริมสร้างมวลกระดูกนะคะ ช่วยในกระดูกและฟัน ปัญหาโรคกระดูกเสื่อมเป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ตัว UNC Pro Joy กระปุกสีเหลืองก็จะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มน้ำไขข้อ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนแล้วก็บำรุงข้อต่อต่างๆนะคะ ลดการเสียดสีอักเสบปวดบวมนะคะ ระหว่างข้อต่อ ลดการอักเสบของผิวหนัง แล้วก็เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ถ้าเซตหนึ่งเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็คือในหนึ่งกระปุกเนี่ยจะมี สามสิบ เม็ด เวลาที่เราทานข้าวก็ทานหลังอาหารได้เลยนะคะ ช่วยในการนอนหลับได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ทานแล้วไม่ท้องผูกด้วยนะคะ ปรึกษาสั่งซื้อสั่งจองได้เลยในช่องทาง ไลน์ บี อี เอ็น แซด แซด อี วาย สองสาม นะคะ แล้วก็กลับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนกันมาอย่างช้านานนะคะ ขอบพระคุณ